ยังมากันไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะครับสำหรับค่ายเกมดังอย่าง CD Projekt Red ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ได้เกิดข่าว Drama ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทั้งเกมในเวอร์ชันคอนโซล พี เอส สี่ เนี่ยออกมาแย่ บริษัทก็ถูกฟ้องแล้วผู้เล่นเนี่ยหมดความศรัทธา และก็ยังถูกนักพัฒนาเกมดังอย่างคุณโทมัสมาเลอร์วิจารณ์อย่างหนักอีกนะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนปีชงของทางค่ายเลยนะ ล่าสุดเนี่ยสดๆร้อนๆเลยนะฮะที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือทาง CD Projekt Red เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ source code ของเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด โดนเจาะและขโมยข้อมูลไปโดยผู้ไม่หวังดีซะงั้น โดยการเจาะเนี่ยมันมาในรูปแบบของไวรัสเรียกค่าไถ่ที่เรียกว่า ransomware นะครับเป็น malware ประเภทหนึ่งที่มีลักษณะการทำงานที่แตกต่างจากตัวอื่นนะครับ คือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อขโมยข้อมูลของผู้ใช้งานนะ แต่มันนะฮะจะทำการเข้ารหัสไฟล์ที่ถูกล็อกไว้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสาร รูปภาพ วิดีโอ ผู้ใช้งานจะไม่สามารถเปิดไฟล์ใดๆได้เลยนะครับ หากไฟล์เหล่านั้นเนี่ยถูกเข้ารหัสไว้นะ ซึ่งการถูกเข้ารหัสนะฮะก็หมายความว่าเรานะฮะจะต้องใช้คีย์ในการปลดล็อกเพื่อกู้ข้อมูลคืนมา คือผู้ใช้งานนะฮะจะต้องจ่ายเงินนะจ่ายเงินตามคำขอเรียกค่าไถ่ที่มันจะขึ้นมาบนจอนะครับ ต้องบอกว่านี่คือเรื่องใหญ่มากนะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เกมเดียว ยังรวมถึง The Witcher สาม Wild Hunt ที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะที่กำลังพัฒนาอยู่ด้วย เกม Gwent อีกต่างหากนะครับ และก็ข้อมูลขององค์กรในส่วนของบัญชี ข้อมูลผู้บริหาร ข้อมูลทางกฎหมาย ข้อมูลบุคคล ลามไปถึงข้อมูลเกี่ยวกับผู้ลงทุนด้วย ที่โดนแฮ็กไปเหมือนกัน ทั้งหมดที่ผมว่ามันนั้นก็คือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ กับบริษัทนะ และทางผู้ไม่หวังดีนะฮะก็พูดทิ้งท้ายด้วยนะฮะว่าถ้าอยากได้ source code คืนทั้งหมดนะก็ให้ทำตามคำเรียกร้องของพวกเขา เพราะไม่งั้นเนี่ยจะนำ source code ทั้งหมดนะทั้งหมดเลยนะครับไปขายบนโลกออนไลน์ และก็จะนำไฟล์ทั้งหมดไปเผยแพร่ต่อสาธารณะ อันนี้เรื่องใหญ่สุดๆ แน่นอนว่าทาง CD Projekt Red ไม่ยอมนะฮะไม่ยอมเจรจาอะไรด้วยเลยนะครับแต่หาวิธีในการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด โดยใช้เวลารวมๆ สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อปิดจุดเหล่านั้น และเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะ เพราะว่าทางสื่อใหญ่ต่างประเทศอย่าง Tom's Hardware เนี่ยได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ผู้ไม่หวังดีได้นำ source code ของเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด The Witcher สาม Wild Hunt ที่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็เกม Gwent เนี่ยไปประมูลขายบนโลกออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โดยราคาเนี่ยเริ่มประมูลเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทเลย อันนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับ และในเวลาต่อมานะครับทาง The Verge ที่เป็นสื่อขนาดใหญ่จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้รายงานออกมาว่าตอนนี้ source code ของเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด The Witcher สาม Wild Hunt ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ แล้วก็เกม Gwent เนี่ยถูกขายออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากผู้ซื้อที่ไม่ทราบชื่อบนเว็บบอร์ดของรัสเซีย ในราคา เจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือถ้าเราตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อย กว่าล้านเลย คือขายแค่ source code นะฮะ เป็นเศรษฐีทันที โดยใช้เวลาทั้งหมดในการประมูลถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง และทางเว็บไซต์ที่มีชื่อว่าเคล่านะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์หลักฐานต่างๆ ในการประมูลเอาไว้บน Twitter ของตัวเองด้วย และผมต้องขอพูดย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ กับค่ายดังอย่าง Capcom แต่พวกเขาสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เรียกความเชื่อถือกลับคืนมาได้ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็คือค่ายเกมยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดี Ubisoft นะฮะ ก็เคยโดนแฮ็กมาแล้วกับเกม Watch Dogs Legion ถูกแฮกเกอร์ที่ไม่ทราบชื่อนะครับ เจาะระบบ แล้วก็ขโมย source code ของเกมไป ซึ่งมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ แถมมันก็ยังเป็นเกมที่ถูกแฮกมากที่สุดอีกหนึ่งเกมเลย อีกหนึ่งคนนะฮะ <laughs> จะพูดดีไหมวะ โอเค พูดก็ได้นะครับ โดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ที่เมื่อก่อนแกก็เคยถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวไปขายเหมือนกันนะ โดยเป็นแฮกเกอร์ที่ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน และต้องการให้ทางผู้เสียหายนะครับทำตามข้อเรียกร้องของตน แต่ไม่เป็นผลนะฮะ เพราะโดนัลด์ทรัมป์ไม่เล่นด้วยนะครับ และหลังจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลอะไรอัปเดตอีกเลยว่าข้อมูลของตัวโดนัลด์ทรัมป์นะฮะถูกขายไปจริงหรือว่าไม่ได้ขายกันแน่นะ ซึ่งในกรณีที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยหลายคนอาจจะงงๆว่าเอ้าแล้วไอ้ source code ข้อมูลเกมต่างๆของ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด The Witcher สาม เวอร์ชันใหม่ แล้วก็เกม Gwent เนี่ยมันสามารถขายได้จริงหรือเปล่านะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยนะครับจนถึงตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าหากแฮกเกอร์สามารถขาย source code ได้จริงๆหลายล้านนะฮะ มันจะต้องมีอะไรที่มากกว่าการซื้อขายแน่นอนนะครับ และมันอาจจะทำให้ CD Projekt Red ต้องปวดหัวกับเรื่องนี้ไปอีกนานเลย และตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรยืนยันจากทางค่ายนะฮะ ว่าสิ่งที่เคล่าได้โพสต์ใน Twitter เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังไล่ตรวจสอบอยู่ไง และที่สำคัญคือตอนนี้เราไม่รู้นะฮะว่าแฮกเกอร์เนี่ยเป็นใคร แต่ทางผู้เชี่ยวชาญของเรื่องนี้เขานะฮะได้สันนิษฐานว่าเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่จะเป็นคนในบริษัทตัวเอง ก็อย่างที่เรารู้กันว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นของบริษัทเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คนนอกจะเจาะเข้ามาเนี่ยมันยากมากๆเลยนะ นอกจากคนภายในที่ทำอะไรกับเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับ คือถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ บ้านเราเนี่ยแหละคิดภาพตามนะฮะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะเป็นตู้นะ เป็นตู้ใหญ่ๆนะครับ ก็แน่นอนนะฮะว่าการที่คนนอกจะเจาะเข้ามามันยาก นอกจากคนในจะทำอะไรแปลกๆกับเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองกันเองนะครับ ประมาณนั้นเลย สุดท้ายผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้มันคือมรสุมของทาง CD Projekt Red มากเลยนะ ทั้งปัญหา Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด และโค้ดของเกมก็ถูกแฮ็กเอาไปขายในตลาดมืดอีก และสิ่งเดียวที่เรารู้ตอนนี้ก็คือความเชื่อมั่นในบริษัทเนี่ยมันกำลังจะลดลงและ และมันจะไปสู่จุดที่ผมว่าไม่มีใครอยากจะให้มันเป็นอะ และผมก็หวังว่าพวกแกนะครับจะแก้ไขเรื่องนี้ให้มันจบลงโดยเร็วเนาะ แล้วก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับ Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด กับโค้ดที่ถูกขโมยไปขายนะฮะ เราก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะฮะ และถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็จะมารายงานให้ฟังกันอีกนะครับผม และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ